เติมเงินให้แล้วนะ อย่าลืมสมัครเน็ตนะ โอเค เข้าไปข้างนอกก่อน ไปหาอะไรกิน กินข้าวกินยาเข้าใจเปล่า กินข้าวเดี๋ยวก็อ้วน อ้วนเหมือนลูกหมู ลูกหมูตัวอ้วนนะ ลูกหมูเท็ดน้ำ พ่อกินข้าวพ่อก็อ้วนหมูเท็ดสิครับผม นี่มันนอนไม่หลับถึงขั้นต้องเกาตูดเลยเท็ดฮะ นิสัย ปิดบังปิดบ้านกินยายังจะได้นอนดีๆ เธอ ขนมแม่เทศเจอยัง แอบเอาไปกินหรือมั้ง อย่าลืมเปิดเบนเทนให้ลูกพี่ด้วย เข้าใจปะ ถึงเวลา เขากินข้าวก่อนแป๊บนึง โอเค เพิ่งได้กิน ซื้อมาเมื่อเช้าแหละ ไม่ได้กินสักที กินผัดกะเพรา แด่ <laughs> ตัวกินข้าวเยอะๆเด้อ กินยาด้วยเด้อ อย่าลืมเด้อ เข้าใจบอ หืม อู้รู้เรื่องบ่กะ นะ